สวัสดีตอนเช้าคือเก่าจ้าพี่น้องจ้าสวัสดีตอนเช้ามื้อนี้พี่หนูก็มาทงนาอีกคือเก่าเด้อจ้าทุกคนจ้าพี่หนู มาเก็บดอกแช่ไว้ถ้าฝากหมู่เนาะจ้าเนาะทุกคนจ้าหมู่บอกว่า อยากได้ให้ตากแห้งไว้ให้เนาะจ้าเนาะพี่หนูก็มาเก็บดอกแค่ แต่ว่าก่อนสิไปเก็บดอกแค่กับพี่หนูก็พามาเบิ่งบรรยากาศนะคะ ทุกคนจ้าบรรยากาศยามเช้าจ้า ตอนนี้ประมาณ6 โมงเช้าเนาะจ้าทุกคนจ้า ดูเหมือนจะปากช่องฝนตกจ้ะ อันนี้ ปากช่องด้วยจ้ะประมาณปากช่องจ้ะแถวแถวนี้นะคะ โอ้ว่าแมนเลยเขายายเที่ยงจ้ะว่าผิด เขายายเที่ยงจ้ะแถวนี้นะคะ ทุกคนจ้านี่จ้ะ ฝนตกจ้ะนี่ นี่ พี่หนูก็เลยพามาชมบรรยากาศแต่เช้าแล้วกับพี่หนูก็จะพาไปเบิ่งสวนน้ำจ้ะ นะคะ ทุกคนจ้าจะเข้าสวนจักหน่อยหนึง เนาะก่อนจะกลับบ้านเนาะจ้ะทุกคนจ้าไป เข้าไปเก็บพุ่นจ้าทุกคน ขาวเต็มอยู่พุ่นเลยจ้าถ้าในล้นทั้งต้นกระลายพุ่น พุ่น พุ่น ทั้งต้นกระลายพุ่นเลยจ้าเต็มเลยจ้า ต้องล้อมนก็สิร่วงลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆดอกจ้าทุกคนจ้าเพราะว่ามันมีหลายอยู่ด้วยจ้าดอกตุ่มก็เยอะเยอะจ้าพี่น้อง เดี๋ยวพี่หนูพาเบิ่ง จ้าดอกตุ่มก็ยังเหลือเยอะอีกอยู่จ้ามันก็คงสิ ประมาณ สิ้นเมษาผุนบ่จ้ามันยังสิเบิดจ้าทุกคนนี่จ้า ดอกตุ่มก็ยังเต็มอยู่จ้าดอกกำลังสิบานก็มีเห็นบ่ จ้าจ้าทุกคนนะคะ พี่ลูกก็ ตื่นเช้ามายังพันได้กินกาแฟดอกจ้ามานาก่อนเนาะจ้าเนาะทุกคนจ้า มานาก่อนมาเก็บดอกแค่ก่อนเนาะจ้า นี่จ้างามดีป่ะจ้า ในหมู่บ้านก็สิมีงานเด้อจ้ะ เจ้าว่างานบวชเจ้าว่างานศพเจ้าว่างานแต่งพี่น้องเอ้ย แตกบึมบึมอยู่จ้ะได้ยินเสียงวงดนตรีป่ะจ้ะ พูดอะดอกขาวเต็มเลยจ้ะพี่น้องเพิ่ง พูดอะ เบิ่งนะ นี่จ้ะ เฮาก็ได้ ปุ่นบอกเป็นโน เมื่อคือเมื่อว่างหนึ่งหันจะตีอยู่จ้ะ กระโดดกอดจังไหนเอาตีนมาหยุมปากพี่หนูพี่นะ โพดโพ จะตีมันอยู่ ดื้อ แล่นนำทุกมื้อพ่อใหญ่ละสอนเด้อจ้ะ พ่อใหญ่ละสอนให้ฮู้จักภาษาดอยมันฮู้จักจ้ะ เพราะพี่หนูเอิ้นชื่อมันแล้วก็เอิ้นภาษาดอยมันแล่นนำเลยจ้ะทุกคนจ๋านะคะ เดี๋ยวพี่หนูขอเก็บก่อนเด้อจ้า เพราะว่าบ่ได้เอาขากล้องมาเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวเก็บแล้วสิถ่ายให้เบิ่งดอกจ้าว่าได้น้อยได้หลายเนาะจ้ะเนาะ เพื่อความรวดเร็ว จ้า ทุกคนจ๋า ที่พี่หนูบอกว่าฝนตกจ้า ฝนมาแล้วจ้าทุกคน คือสิความร้อนก็คือสิลดลงแน่เนาะจ้ะเนาะ ทุกคนจ๋า นี่จ้า ฝนมาแล้ว ฝนมาแล้วพี่น้อง ฝนสิตกใส่พี่หนูได้นี่นะ ทุกคนจ๋า ไปจ้า ขึ้นไปกระท่อมเถาะจ้า ฝนสิตกฮำจ้า ต้องฟ้าวย่างแล้วจ้าทุกคนจ๋า ผลงานที่พี่หนูเก็บได้กันนี่จ้า นี่ มันยังหล่นบ่หมดเด้จ้าทุกคนจ๋า เดี๋ยวมันก็จะหล่นมาอีกจ้า นี่จ้า นี่จ้าทุกคน เกือบเต็มถังจ้าทุกคนจ๋า เดี๋ยวพี่หนูขึ้นไปกระท่อมก่อนจ้า ฝนสิมาฮอดแล้วจ้า ไปก่อน ดูจ้าทุกคนจ๋า พ่อใหญ่แล้วเผาหญ้า แล้วเบิ่งซอยพี่หนูแน่จ้า นะคะ อะโวคาโดสามต้น ดูเขาทำ โอ้ย อยากกินไห้เด้ หากินหัวมันเอ้ยเนาะ แล้วเบิ่งแน่พี่น้อง ไม้ยางนา ไม้บักเขียบ น้อยหน่าเพชรปากช่องนะจ้าทุกคน บักม่วง บักม่วงก็กำลังห่อไว้ ก็ไหม้ก็มี โอ้ย พุ้นน่ะ แล้วเบิ่งแน่ทุกคน นี่ แล้วเบิ่งแล้วเฮ็ด พุ้นต้นสักพี่หนู หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 ต้น ต้นสัก 12 ต้นเรียบร้อยเลย จักมันสิป่งให้พี่หนูบ่ล่ะนะ ต้นสักนะบ่ค่อยห่วงดอก ห่วงอะโวคาโดจ้าทุกคนจ้า เบิ่งแล้วเฮ็ด จะแม่นเป็นตาขายอีหลีจ้าทุกคน ให้จ่มให้ลาวซะเถาะเลย เบิ่งแน่พี่น้อง อะโวคาโดแม่ 4 ปีแล้วเบิ่งแน่ ได้ส่ำนี้แล้ว ไฟลนเบิ่งดูสิขึ้นให้บ่เนี่ย ยางนาพี่หนูก็เสร็จไปบ่แม่นน้อยๆ ต้น เขาสิเอารถมาไถอยู่จ้า แต่ลาวหั่นเป็นคนจั่งซี้ล่ะจ้า ลาวเป็นคนความลื่นจ้ะพี่น้อง อันว่าความลื่นนั่นแหมจ้าทุกคน เบิ่งดูลาวเฮ็ด อันก็บ่ได้ฮกอีหยังหลายดอกจ้า แต่ว่าหั่นเพิ่นหั่นเฮ็ดไปทั่วทีปทั่วแดนเด้อ เบิ่งแหน่ทุกคนเบิ่ง มะม่วงแก้วขมิ้นพี่หนูห่อไว้พร้อม เบิ่งแล้วเบิ่งแหน่ ไฟก็ไหม้ ไฟไหม้บักม่วงทั้งๆ ที่ห่อ โอ้ยเนาะ จะแม่นสูนหลายเด้พี่น้องเอ้ย <laughs> แล้วเบิ่งแหน่ แล้วเบิ่งแหน่พี่น้องนี่ สายยางหดน้ำก็ไหม้ เบิ่งแล้วเป็น โอ้ จะแม่นพี่หนูใจหายเด้พี่น้องเอ้ย แล้วเบิ่งแหน่ แต่เหลือต้นบักม่วงบักอันนี้พี่หนู โอ้ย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  เบิ่งอะโวคาโด เบิ่งแก้วขมิ้น กำลังงามๆ ดกๆ แล้วเบิ่งแหน่ ส้มโอก็ไหม้ เอา เลือกเบิ่งพี่น้อง ยางนาพี่หนูพุ่นน่ะ โอ้ จังซี่ก็มีติ อย่างนี้ก็ได้เหรอฝรั่ง เบิ่งเอาเด้อ เบิ่งเอาเด้อ ความบ่พอดีของลาว พ่อใหญ่ลาวเป็นคนที่ว่าถ้าห้ามอีหยังแล้วลาวบ่ฟังเด้อจ้ะ ลาวอยากเฮ็ดลาวเฮ็ดโลดจ้ะ นี่ขนาดอยู่หลายคนเด้อจ้ะ ขนาดพี่กับหลานกับหลานสะใภ้อยู่เด้นี่ ซอยดับ ถ้าบ่ซั้นแล้ว โอ้ ก็จักสิไปฮอดพุ้นละ ป่าอ้อยข้างหลังพุ้นจ้ะ สิได้เสียเงินไฟไหม้ป่าอ้อยเขาเจ้าพุ้นแล้ว พี่หนูว่า โอ้ย จะแม่นยอม ยอม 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 ยอมพ่อใหญ่ ยอมความดื้อความมึนลาว ลาวแบบลาวบ่ค่อยฟังความง่ายๆดอกจ้า ทุกคน เบิ่งถั่วใกล้สิเบิดหน่วยแล้วจ้า ถั่วใกล้สิลื้อค้างแล้วจ้า เพราะว่าอายุมันเก็บได้เดือนหนึ่งกะเดือนหนึ่งแล้วจ้า ตอนนี้นะจ้า ตอนนี้ก็เดือนหนึ่งพอดีจ้า แล้วเบิ่งบักม่วง โอ้โห คือแบบเป็นอีหยังที่บาดหัวใจพี่หนูซะเหลือเกินจ้ะทุกคนจ้า นี่จ้ะ บาดหัวใจคัก บาดหัวใจแน่ โอ้ย อันนั้นสัญญาว่าข่อยไปนี่ข่อยสิบ่เฮ็ดให้เจ้าปวดหัวดอก อันเรื่องฮั้วเรื่องสวนพะนะว่า แต่ก่อนหน้านั้นบักม่วงพี่หนูปลูกปีเดียวแล้วเอามีดมากรีดจนฮอดแก่น แล้วต่อทาบบ่ติดจักอันจ้ะทุกคน แล้วบัดนี้มาปีนี้จุดไฟเผาเลย โอ้ โอ้ ก็เผาหญ้านั่นแหละจ้ะ มันหันลามแหมจ้ะทุกคน มันหันลาม โอ้ย บ่มีความสิเว้ากับพ่อใหญ่ จักลาวเป็นจั่งใด นะจ้ะทุกคนจ้ะ พี่หนูก็ได้เสียใจบักอย่างคัก ไหม้ต้นไม้พี่หนูว่าแม่นน้อยๆต้น ถั่วก็คงสิเก็บอีกบ่เกิน 2-3 มื้อก็เบิดแล้วจ้า นี่จ้ะ ถือกินฝนจ้า สิจามจ้าทุกคนจ้า นะคะ ไปจ้า พี่หนูเข้าบ้านก่อนจ้า เพราะว่าสิไปเฮ็ดกับข้าวรอ FC เนาะจ้า FC สิมาเยี่ยมจ้าทุกคนจ้านะคะ แล้วก็จะถ่ายให้เบิ่งดอกจ้าว่า FC ไผเนาะจ้าเนาะ นางติดตามมาตั้งแต่เฮ็ดคลิป ตั้งแต่บอกหวยครั้งแรกถูก 25 นางติดตาม นางได้เป็นแสน นางก็ได้ติดตามมาตลอดจ้ะ วันนี้มื้อนี้ได้โอกาสมาเยี่ยมจ้ะทุกคนนะคะ ไป พี่หนูกลับบ้านก่อนจ้า เดี๋ยวไปเบิ่งว่า FC มา พี่หนูสิได้หยังสู่ FC กินเนาะจ้ะเนาะ ไป ไปเฮ็ดกับข้าวรอ FC นี่จ้าทุกคนจ้า พี่หนูแกงขี้เหล็กเรียบร้อยแล้วจ้า อาหารนั่นสำหรับ FC เนาะจ้า อันสั่งมาจัดให้จ้ะ แกงขี้เหล็กให้กินได้เด้อพะนะว่า แกงแบบลาวๆเลยจ้ะทุกคนจ้า แต่พี่หนูบ่ได้เฮ็ดขั้นตอนการตอนแกงให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ ใส่บักหอยจ้ะ อาจจะเป็น โอ้ กวนเนาะจ้ะ หอยเชอรี่จ้ะทุกคนนะคะ แกงแบบลาวๆจ้ะ ทุบหอย ทุบหอยเพิ่นว่า ทุบตะไคร้ ทุบหัวหอมใส่โปะๆๆๆเลยจ้ะนะคะ แกงแบบลาวๆเลยจ้ะ ใส่บักหอยนี่จ้ะ หอยเชอรี่นั่นแหละจ้ะคงสิหาหอยโข่งบ่มีแหละทุกมื้อนี้เนาะจ้ะหอยเชอรี่ก็แซ่บเด้อจ้ะทุกคนจ๋าผู้ใดบ่เคยกินลองกินเบิ่งเด้อจ้ะแต่พี่หนูส่วนตัวชอบจ้ะ นี่จ้ะเรียบร้อยแล้วแกงขี้เหล็กนัวๆจ้ะ น้ำปลาร้านัวๆผักอีตู ชะอมนะคะตะไคร้ก็ทุบใส่เป๊ะๆเลยจ้ะทุกคนจ๋านะคะ นี่ค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะแล้วก็สิมีเมนู พี่หนูว่าสิทอดหมูอีกเมนูหนึ่งจ้ะตำถั่วจ้ะทุกคนจ๋านะคะเดี๋ยวมาชมเมนูต่อไปกันเลยจ้า
Switzerland.
ต้มแซ่บ
Yeah, it's different now.
หมูทอด โอ้โห
Oh, I happy.
Ah, yeah.
แกงขี้เหล็ก
I'm ready.
<laughs>
ลาบจี นี่
But you have to look after your body again because this month very hot.
ปา ดผักกระจังสดๆ
Yeah, very hot.
อ๋อ
สงกรานต์
Nice to meet you, nice to meet you.
festival very hot. Yeah.
แซ่บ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 
ตำถั่วแป๊บนึง
ตำทั่ว
ตำถั่วพี่น้องเอ้ยตำถั่วเลี้ย้ง FC
ตำทั่วเอ ยได้โชคดีโชคดี FC 2 ปีได้มาเจอกัน 2 ปีกับ 3 ปีพุ่นแล้ว
2 ปีกว่า เกือบสาม
โอ้ยว่าสิไปหาสวิตเซอร์แลนด์อะไรมาเมืองไทยมันสิมาจนทางเป็นโศกคนละบัดเนี่ย
หูแล้วว่าไกลเอง
มาแบบว่าสายฝนชุ่มฉ่ำบรรยากาศน่ารักติดเขาด้วยบรรยากาศเนี่ย โอ้ยบรรยากาศสุดยอดสุด
ท่านจะไปงานศพเนี่ยใส่ชุดดำไป
ที่ไปใช่เนี่ย
งานศพเขาเผาศพมื้อนี้
โอ้ยตายแล้วเขาสิเผาได้บ่เนี่ยฝนตกขนาดนี้
แกยังว่าอยู่นี่ยังว่าอยู่คนไปมา
เป็นเขาเป็นเขา
อ๋อ เอามาใส่จักบาทดูเรามาใส่ตำถั่วจักบาท
เอามาใส่จากบาทดู 2 ปีกว่าแล้วเนี่ย
วางลงเลยค่ะ
เนี่ยมาฝากเนี่ยค่ะพี่น้องเฮ็ดอยู่โคราช
Motorbike?
ที่แรกหายเพิ่นว่าเจ้าคือเอาหนอนไม่ขอยว่าซั่นว่าเพิ่นว่านี่บ่เป็นหนอนนี่มันเป็นเขาเพิ่นใส่เขาครัวค่ะ
เขาครัวมันบ่ เบิ่งเด้อจ้าทุกคน FC มาทางไกล
แล้วของกินขอบคุณสวัสดีค่ะ
มาดามถั่วงอกกับอันปลาวูดดี้เนาะวูดดี้เนาะ
อ่า ครับ ถั่วงอกเทวดาครับ
ถั่วงอกเทวดาคนนี้
ครับผมถั่วงอกเทวดามาเยี่ยม
ช่องมีช่อง YouTube น้ำเด้อจ้ามีช่อง YouTube น้ำจ้า ฝากสนับสนุนด้วยนะคะอ้าวนี่ใคร
แวะ
บัตเตอร์เล็กค่ะบัตเตอร์เล็ก
อิสระเนี่ยเหรอ
แวะมาเยี่ยม FC มากินข้าวน้ำกันนะครับ
จ้ามากิน
เชิญ
เด้อ
ข้าวร่วมกันจ้านี่จ้า
นะคะ
แวะกินข้าวด้วยกัน
มีแกงขี้เหล็กใส่บักหอยก้อยเนื้อจ้าแล้วก็ต้มแซ่บจ้าแล้วก็
ขอบคุณหลายๆค่ะโอ้โห
หมูทอดตำทั่วจ้าทุกคนจ้า
ติดตามมา 3 ปีมาตั้งแต่พ่อค่ะ
นี่จ้า มาเด้อมาแซ่บน้ำ จ้าทุกคนจ้า พี่หนูให้มาเบิ่งอัน ของฝากจาก FC เนาะจ้า มาแล้วก็บ่ได้ เฮ็ดหยังค่ะจะคุยกันจ้าทุกคนจ้า <laughs> ฮอดบ่ได้ถ่ายวิดีโอรวมกันกับเพื่อนเนาะจ้าเนาะเพื่อนแน่น FC แน่นนะคะทุกคนจ้ากับ ปลาวูดดี้ถั่วงอกเทวดานะคะทุกคนจ้า777นะจ้าทุกคนจ้า ได้ของฝากจ้ามาเบิ่งจ้าเพื่อนเอาหยังมาฝากพี่หนู เดี๋ยวขอ ได้แล้วจ้า แทนแทนแทน ได้ปะละมือเดียว นี่จ้าทุกคนได้แล้วจ้าเดี๋ยวเพิ่งให้เบิ่ง ปลาแดกโหน่งจ้าทุกคนจ๋าโอ้ยคือสิตำบักหุ่งแซ่บคักแซ่บแน่เด้อจ้า นี่จ้าปลาแดกทั้งบ้านเพิ่นใส่ข้าวสารหรือข้าวคั่วเนาะจ้าเนาะนี่บ่แม่นหนอนเด้อจ้า เป็นข้าวคั่วจ้าทุกคนจ๋าอู้ปลาแดกโหน่ง ถูกใจหลายจ้าทุกคนจ๋าปลาแดก2 ปีจ้าปลาร้า2 ปีจ้าทุกคนจ๋าปลาร้าหมักไว้2 ปีนะจ้าเป็นปลาร้าโหน่งสำหรับตำส้มตำแซ่บๆเลยนะจ้านี่ทุกคน โอ้ยขอบคุณเพื่อนแน่นมากๆเลยเด้อจ้าได้ของฝากถูกใจ ได้ปลาแดกโหน่ง <laughs> ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าจะค่อยพ้อกันใหม่จ้าขอบคุณที่รับชมนะคะบ๊ายบายค่ะ